เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานี่ชอบอ่ะ เออเขาชอบเล่นอย่างนั้นแหละ
แต่น้ำมันเย็นนะ
ก็อย่าอย่าเอาลงถึงหน้าอกดิเออหน้าอกอะมันจะเย็น ป๊าป๊าเดินถอยหลังไปดิให้น้องเหมือนว่ายน้ำอ่ะเออ เดี๋ยวเขาก็ดีดอ่ะ
เอามือตบนะ
หันหลังหน่อยดิหันหลังหันหลังให้ป๊าเขาจะได้ถีบไงเออ เอาหลังชิดเราไว้เอาหลังชิดเราไว้โอเค <laughs> เข้าหน้าตัวเอง <laughs> รู้นะว่าเข้าหน้าตัวเองอ่ะ <laughs> ป๊าป๊าเดินถอยหลังเนี่ยอย่าอยู่กับที่ดิป๊าป๊าเด็กอะชอบไง เออ เอาเป็ดไหม เอาเป็ดไหม เอาเป็ดเหลืองไหม <laughs> เข้าหน้าป๊าน่ะเอ้า <laughs> รูปหน้านี้ ไอเด็กหยก <laughs> ชอบอ่ะกระพงรูปชอบ รูปชอบ <laughs> ใบหยกใบหยกชอบอ่ะลูก นู่นป๊าไปทางนู้นเลยไปเลย ไปกลางๆนู่นได้ถ่ายไปทางนู้นไง
เดี๋ยวไปให้เขาดูโอ้โหไปในกลางแม่น้ำ
<laughs> ตี รูปหน้าให้น้องหน่อยเข้าจมูกเปล่า <laughs> หนาวยัง ในอีกสักห้าทีขึ้นได้ <laughs> ป๊าก็ทำเหมือนน้ำลึกมากอะนะ <laughs> เข้าตาเข้าตาเข้าตาปิดตาหน่อย
ไปพอกัน
พอแล้วเหรอ เออเออทำเหมือนว่ายน้ำเลยอะกระพง <laughs> ยิ้มให้แม่ด้วยอะคะ ยิ้มหวานให้แม่ด้วยเหรอโอ้โห กระพง <laughs>
ดีดขา
ชอบอ่ะ
ใช่
ระวังระวังเตี้ยไปเตี้ยไปเตี้ยไประวังค่ะ <laughs> ก็วงรูปหน้า <laughs> แต่ก็ชอบนะ เข้าหน้าฟ้าเต็มเต็ม
ทำไม
หนาวยัง
ไปพอแล้วเดี๋ยวเย็น